ขนมปังเราอะ
อันนี้กินได้นะ
กินไม่ได้หมดอายุแล้วลูก เอาให้เขากินให้เขากิน
เจ้าบีฟอน
โยนให้เขาแล้วห้ามกินนะ
โยนเลยโยนเลย ยาไม่ฉีกโยนเลยลูกเดี๋ยวมันเป็นฝุ่น
น้องเต่ามาใกล้ๆลูกกันนี่ไงย่า น้องเธออยากดูปลาเปล่า <laughs> น้องเห็นไหม มาใกล้ๆซะเธอ โอ้ยมาใกล้ๆเลยดูหลังปลามัน ดูลูกจับ
ย่าเดี๋ยวเขาก็ดีดให้หรอกนั่นเขาดีดเลยเห็นไหมเขาดีดเลยเห็นไหม
ขึ้นมาให้เห็นเลยอ่ะ
ปลายเนี่ยดีดแรงไม่ใช่สวายแบบนั้นไง
เอานมปังไหม โอ้ ว้าว
หางมันสั้นมาเลยดีดแรง
ปลาก็อย่าเอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เดี๋ยวมันหล่น
ปลาก็อย่าเอาแชร์ให้
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งให้อาหารปลาไปก่อน
จะดูปลา ให้จะถือ
คือไม่ถือไม่ได้ฮะ
ไม่อยากถือ
ไม่เอามือหนูมันแล้วปลาไม่ให้ถือ
โอ้
ให้อาหารปลาไป
เขาจะลงแล้ว
มีตัวไปเลย
เลี้ยงปลาไปเลี้ยงปลาไป
โอ้ยอยาก มาใกล้ๆแล้วดูดิ หาโยนไปไกลแล้วนะ
โยนไกลๆลูก พุ่งซะอย่างนี้เลยมันพุ่งอย่าง <laughs> นี้ขึ้นมาเลย เอา โยนลงน้ำลูก ยาเติ้ลเล็งให้ลงน้ำหน่อยครับ
ดูไอ้ต้นยาเดี๋ยวมันพักเดี๋ยวมันขึ้นมาให้เห็นเลย เดี๋ยวมันขึ้นมาให้เห็นเลยว้าว
แรงมันดีจริงๆเว้ย
โอ้ย ค่ะ
<laughs> โอ้ยโดนหน้าแล้วโดนหน้าแล้วยาก
เดี๋ยวมันมาดีดใกล้มากเลยอ่ะ
ก็นะปลามันเป็นปลาหางสั้นเนี่ยล่าเหยื่อด้วยมันก็อย่างนี้แหละ
แฉะไหมลูก
เฉะเลยไหม
ย่าเต่าอยู่เนี่ยโอ้ย ย่านี่ไงให้เต่าเดี๋ยวเต่ามาอยู่ใกล้ๆย่าแล้วเนี่ย โอ้โหมันพุ่งใหม่ แต่มันว่ายลอยชีพเลยนะ
เออเออ มันล่าเหยื่อนะ
นี่มันคืออะไร
ตอนนี้แหละอันเล็กๆหยิบได้เหมือนกันลูกอ่ะ
น้ำมันขบ
กินไม่ได้นะลูกโยนให้มันกินโยน
โยนไปเลยลูกโยนไปเลย
อ่ะ โยนเลยลูก กินไม่ได้ลูกอย่าไปโดน
แหละ
ไม่ได้นะ โยนอย่างเดียวได้โยนอย่างเดียว
โยนเลย
เออโยนไปเลยลูก
ระวังตกนะ เต่ามาข้างๆ ยาไม่กระทืบไม่กระทืบไม่เอายาไม่เอาเดี๋ยวทะลุ
ไม่ตืบลูกไม่ตืบ
ดูเต่า
เต่าลอยคอ ต่อเต่าลอยคอปลาไปกินเรียบร้อย
เต่ามันช้า
แต่มันเยอะสิ
เนี่ยมีปลาเกล็ดๆแต่มีไม่เยอะเลย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ยาอย่าโยนใกล้เดี๋ยวมันมา
อ้อปานนะกัน หาเจอ
ยาอย่าโยนใกล้มันดีด ถือเอาลูกเอาไปถือมาไม้กัน
ยำยำยำ
โอ้ยกระเด็นไปหมด
เติ้ลจะไม่มาตรงนี้ตรงนี้มีหลุมลูก ตรงนี้มีหลุมไม่เอาไม่เอาไม่มาตรงนี้ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เอามานี่ถุงมาให้มามาที
ไปตรงนู้นไว้โอเค
นี่
เดี๋ยวมามาโยนนี้ให้เปียกหมดแล้วเนี่ย
ยำยำยำ
โอเคโยนไปแถวนั้นแหละไอ้ไม้มันดีดก็อยู่แถวนั้นมาโยนใกล้ๆมันก็ดีดใกล้ๆสิลูก
อย่าเร็วมันมาใกล้ๆลูกเปียก ย่าโยนไกลๆอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ใช่
เปียกหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยว แกะไม่ได้ลูกมันต้องถอดรองเท้าเลย
ไม่แกะไม่แกะลูก
มาเดี๋ยวมามาดึงให้อ่ะ
มันพันอี
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวก็ลืมแล้ว
อ่ะ เต้นนะลูกอ่ะ
ไม่มาตรงนี้ตรงนี้มีหลุมแล้วป้าไม่ให้มาตรงหลุมเดี๋ยวไม้มันแผ่นมันแตกลงไปลูก
เต้นครับ เดี๋ยวทะลุลงไปว่ายน้ำเป็นเบ้า
ไม่เอา
โยนไปเลย โยนไกลๆ โยนไกลๆลูกเปียกแล้ว
จะอยู่กันก่อน เห็นไหม
นี่ไงมามาวาง
Thanks, Mommy.
เปลี่ยนมุม
โอ้ย
นึบ
ตอนอย่าไปใกล้รูสิ
<laughs> ไม่เช็ดมือสิเช็ดมืออีกแล้ว
อะไรอะ
เอาถุงมาให้มาม่านะ อันนี้ไงลูกอันนี้ก็ได้ มามาวางไว้กับพื้นให้แม่ล่าก็ได้เอาถุงออกเนาะ เอาถุงมามาม่าเอาให้อันนี้ป่ะลูกเอาถุงมา อย่าเดินเสื้อผ้าลูก
มายืดยำยำยำ
ขึ้นรถเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่แล้ววันนี้ โยนไกลๆลูกโยนไกลๆ ป๋อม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  โอ้ แล้ว อันนี้มันมันกว่าลูก
ไม่เอาไปกอดกับตัวลูกอย่าไปกอดอย่าไปกอด
อย่าไปก่อนลูกโยนไป
ห้ามกอด ถือไป2 เม็ดพอแล้ว
ก็จะเอาใหม่มาวางไว้ให้
2 เม็ดแล้วโยนลูก โอเค
เนี่ยถุงไม่ได้อ่ะ เอาอย่าเกาหัว โยนไปโยนไป เฮ้ยโยนทั้งแผงกันเลยเหรอ
อุ้ย
มาแล้วกระเด็นมานี่แล้ว
Uh-oh.
ยาฉีกฉีกไปนี่
Uh-oh. Hey.
ฉีกเป็นก้อนลูกเป็นก้อนไปลูกโอ้โหหนูไปเป็นแผง
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
ยาฉีกเป็นอันสิลูก
มันไปไกลเลย
โอ้ยกระเด็นมาแล้วเห็นไหม
นั่นไงไป
ยาฉีกฉีก
โอเคเป็นก้อนเรียงก้อน